สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Gee Babygee ค่ะ เย้ ก็คือห่างหายกันไปนานมาก ต้องขอโทษทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจีก็ติดสอบนิดนึงเนาะติดสอบ AK นะคะ
อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ อยู่กันตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> วันนี้จีก็เลยแบบได้โอกาสมาอัพคลิป เดี๋ยวแบบวันนี้คิดว่าแบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจีจะพาทุกคนไปดูนะคะ ชีวิต1วันงงๆในดงมขค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาก็ประมาณ9โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอว่าไปที่คณะศึกษาศาสตร์กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่คณะศึกษาศาสตร์นะคะ เพราะว่ามีแบบ
น้องๆนะคะ ขอมาว่าเออพี่จีพาทัวร์คณะตอนที่แบบยังตอนที่เปิดเทอมหน่อยว่ามันเป็นยังไงเออวันนี้จีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ในช่วงเปิดเทอมนะคะว่า
จะมีความคลึกครื้นสนุกสนานเฮฮากันแค่ไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอว่าไปที่คณะเลยค่ะ หิวข้าวมาก บ๊ายบาย
Okay.
นี่ก็9โมงนะคะ ดูเช้าๆไม่มีคนมากินข้าวเลย แต่ว่าร้านค้าก็เปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละร้านกันค่ะ
Okay.
น่ากินมาก ร้านนี้ก็ชอบข้างๆ นี่ทำไมวันนี้แบบมีแต่อะไรน่ากิน ทั้งนั้นเลย หนูเอายำไข่กับอันนี้ค่ะ เฮ้ยทำไมมันแบบน่ากินมาก น่ากินมากเลย แดมนี่ก็คือข้าวโรงอาหารนะคะ ราคา30 บาทเท่านั้นทุกคนก็คือได้เยอะมาก3อย่าง30นะคะ ถ้า2อย่างก็25 บาทค่ะ แล้วก็น่ากินมากดูอันนี้ยำไข่เค็ม แล้วก็ผัดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าน่ากินก็เลยสั่งมาค่ะ ขอกินก่อนนะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสาขาพละนะคะทุกคน แล้วก็โรงอาหารตอนเช้าก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ เงียบๆเหงานิดนึง แต่ว่าตอนเที่ยงก็คือแบบแทบจะไม่มีที่นั่งจริงๆนะคะ ส่วนคนนั้นนะคะเป็นเดือนค่ะ เดือนพละนะคะ เฟ้นถ่าย YouTube อยู่ เฟ้นโปรโมทสิ มีคนบอกว่าแบบซองหนุ่มศึกษาค่ะนี่เลยค่ะ คนนี้เลยค่ะ เฟ้นค่ะ หล่อมากเป็นนักมวยค่ะ <laughs> ทุกคนคะก็คือเราได้โปรโมชั่น1แถม1นะคะของคลาสคาเฟ่ถ้ามาก่อนเที่ยงนะคะแล้วก็จ่ายผ่านแอปเราก็จะได้2แก้วแบบนี้เลยในราคา75 บาทนะคะ ค่ะตอนนี้ก็แบบเขียนอันนี้พิมพ์ใส่โน้ตไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนใส่กระดาษส่งอาจารย์นะคะ แอบพูดเพราะว่าคนเยอะมากนะคะเขินนิดหน่อย ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเป็นคาบ เสรีเป็นคาบเสรีของวันนี้นะคะก็มีอาจารย์นะคะนี่ก็คือการบ้านค่ะเสร็จแล้วตอนนี้หน้าเลยไม่รู้ว่าแบบจะได้ถ่ายเยอะแค่ไหนนะคะนี่คือเพื่อนร่วมห้องของเรานะคะ <laughs> นี่ก็คือมาอีกแล้ว อาจารย์เราช่วยกำลังตรวจการบ้านนะคะแบบผิดเรียงมาก นี่ก็คือไปตรวจการบ้านมานะคะแบบ ผิดพรืดๆเลยจ้า แล้วอาจารย์ก็บอกให้ไปแก้มาค่ะทุกคน
Okay.
ค่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้อะเลิกเรียนของจือปุ๊บจีก็ลืมถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ารีบออกมานะคะเพราะว่าจะไปดูน้องทุ่มหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ 6:45 นะคะก็เลยรีบออกมาเปลี่ยนชุดนะคะเป็นชุดกีฬานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูน้องซ้อมบาสเกตบอลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากีฬาเฟชชี่เนี่ยเขาซ้อมหนักหน่วงแค่ไหนกันค่ะทุกคนขอวาไปที่ยิมใหม่กันเลยนะคะปิ้ว ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงยิมใหม่แล้วนะคะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะจะมีกีฬาบาสแล้วก็ตะกร้อแบดมินตันนะคะเต็มไปหมดนะคะอันนี้ก็คือเพื่อนกีฬานะคะค่ะเพื่อนกีฬาค่ะแล้วก็น้องๆเฟชชี่นะคะ <laughs> น่ารักมาก
ความพยายาม
อันนี้ก็คือเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อ้าว
พี่ที่ซ้อมน้องก็จะเป็นปี2นะคะอันนี้ก็คือน้องเฟชชี่นะคะส่วนปี3ปี4ก็จะมานั่งดูเพราะว่าแบบไม่มีแรงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ยืดวอร์มนะคะ เขาก็แบบต้องคูลดาวน์นะคะนี่เป็นแบบน้องปี2นะคะ
เบอร์ 9
เบอร์อะไรคะ
เบอร์10ครับ
สาขาอะไรคะ
อันนี้ครับ
คณิตสาขาอะไรคะ
รักครับ
เลิศ <laughs> เขาก็วอร์มนะคะก่อนจะไปกินข้าวด้วยกันค่ะ ตอนนี้จีก็แบบกลับถึงหอแล้วนะคะ กลับจากกิจกรรมทั้งวันนะคะ ก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ต้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโทษสำหรับความแบบงงๆเออๆนะคะ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ